โค้งหัวแบบใดให้งามนาอให้นุ่งงามนุ่งมนวันี้จะมาแนะนาวิธีโค้งหัวอันนี้แอลเส้าเปดเดอร์ยทยสามสิบเจ็ดเนาะก็ถือว่าเป็นหุ่นที่แบบสวยอีกเนาะสวยอีกไซนึงเลยดทุกคนนี่ขวานุ่งขวาซ้ายลูกค้านุ่งขวาหาซ้ายเขาจะจับเก็ยรใหญ่างเบื้องซ้ายแล้วก็มาจับเก็ยใหญ่ทางเบื้องขวาทุกคนแล้วก็ปลายมาแบบซีเนาะนี่อันนี้คือซิมที่ซอควกว้าง,งแลยเรียบร้อยเดอแลวเขาก็จะจับมาแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเขาจะเอาประมาณแบบซีเลย ขัน้นตอนเขาจะไปโค้งหัวก็คือนี่เนาะตัวนี้สําคัญเกศคางเขาต้องดึงออกให้เพียงกันแบบสิทุกคนนี่เกศคางตงัวนี้ดึงอ่องเพียงกันและกต่มาเกศคางตัวนี้นนเนาะเขาก็ต้องดึงออกให้เพียงกันคือกันทุกคนนก่อนเขาจะโค้งหัวเขาจะเซกตัวนี้ก่อนเนาะเออถ้าอยากให้โค้งหัวงามโค้งหัวงามนุม่งมวลนุ่ง,งคักเลยกันเขาก็ มันอย่างต่างๆมันเนาก็ให้มันเพียงกันทุกคนเราจากมันโอเคแล้วเนาะนี่ใบเห็นบอกเขาจะเอาสั้นนี้เนาะตอนเขาจคัดเบื้องหน้าตอนเขาสอบกว้างนี่แล้วเขาก็ไปโค้งหัวเลยแบบนี้นี่โค้งหัวเราจะเอาตัวนี้เป็นแบบเนาะเขาจะแทกจากตัวนี้เป็นแบบสมมติว่ามันลื้นแบบซีเนาะสมมติเขาป้าท้งตีนแล้วมันก็เพียงกันเนาะแต่ว่าทางเทิงลื้นแบบซีเขาก็จะ เอาต่แต่ค้าตัวลุ้มนี่ยทุกคนเด้อเป็นแบบเนาะเขาจะตัวเท่งนี่เขาจะบอกเอาเนาะถ้าสมมติเอาลงทรงเครื่องเขาก็จะเอาแทกจากตัวนี้เป็นแบบแล้วก็เอา,าเอกันมาแทกเลยแตะซอกกรบแตะทุกคนเป็นเมื่อวานตกแตกรลุกผู้ายเนาะอันนี้แอลเร้าปแปดทายสามสิบเจ็ดถือว่าทายไงเนาะทายไงหุ่นดีอีกผู้หนึ่งไม่หนูจะเอาลงยู่อันนี้เห็นไห้มันเพียงกันเนาะเพราะว่าชิ้นมันเพียงกันทุกคน จะเอาลงยูสง่งไปลายปลายเดี๋ยวทุกคนเดินสง่งกับพกขีดเนาะนี่บอบาเอาหอดสามราะว่าคนบริตุยเนาะคนพอดีพอดีได้หุ้นนี่นะเฮาขีดทางนอกแล้วเฮาก็มาขีดทางในตัวนี้จะเป็นบอนเส้คอใหญ่เอ้อและกาโตอันเก็ตคางทางนี้เนาะทางคางตัวนี้ทุกคนเขาจะเอาลงแต่ครึ่งนิ้วเนาะคางหรครึ่งนิ้วหรือว่าคางจะสี่ขีด สองข้างอันนี้เขาจะเอาจะได้นี่ตัวนี้บบเกียวเนาะทุกคนใบตัวนี้จะเป็นใบหน้าท้องเห็นมอใบตัวนี้จะเป็นบอนใบใส่คอใบพับของมันเนีวยเขากับค้งการแป้ะแม่บรรทัดเขาจะเอาขึ้นหรือลงก็ได้ได้ทุกคนนี่เนาะแต่ว่าเขากระเบิ้งเนาะการเป๊ะการอันชินเต้ยชินโบเต้ยชินนุ่งบมวนนะทุกคนขึ้นกับการโค้งหัวเข้าเนาะขันตอนสำคัญก็ได้ถ้าว่าโค้งหัวบวกักมันก็จะนุ่งโบมวนเห็นบ่านี่แม่หนุ่จะจะเลือกเอาจุนี่เนาะนี่ บรรทัดจะเหลืออังกนี่ชนะหนาแล้วกับว้านนี้มาทาั้งหลังทั้งหลังเขาก็เบิ้งเนาะเขายิบเกดแล้วแน่นอนมันจะโกงเขาแล้วเนาะโก,กงเขาแล้วเขาก็เบิ้งเ็กดีๆทุกคนเห็ดให้มันงามเนาะ่วนนี้ก็ไดเบิ้จตาให้มันงามนี่นเ่า,า,เาจะไปแบบซีเห็นว่าตัวนี้มันลงต่ำเนาะเวลาเขาขีดมาเขาก็โค้งมาแบบซีก็ไดเนาะเขาจะเวไปแม่มาทานมาแบบซีอันนี้เป็นทั้งหลังแล้วกับปืนมาก สามปุ่มนี้เลยก็ได้เนาะน,น,นี่เมนูจะแนะนำอธิบายละเอียดเอลเซาสามเอซาสี่เออลงทอดไดเอลเซาหกเอลเก็ดเอลเปรเอเกาเออลงเท่าใดเท่าใดเนาะเมนูก็จะแนะนำเนาะแล้ววิธีการโค้งเขาก็จะเฮ็ดตามนี้ทุกคนนี่คือเมนูแนะนําเลยเมื่อกี้นี่เนาะนี่จะมีหูไม่เบิ้งมันอย so ่างนี้เลยก็คือตัวนี้เนาะนี่เห็นบปลเขาก็จะแปะแบบสิตัวนี้เขาจะบใส่ลงเดียวได้ทุกคนถ้าว่ามันยาวเนาะเขาจะใส่สองคือคือแบบสิสมมุติเราิปซื้อจกมาหนีิเนาะแล้วเขาก็จะมาซื้อจนหอดเก็ดไงเห็นบปลหนิเก็ดไง ตามไม่เลยแนละ้วก็ขีดมาเนาะขีดมานี่เขากาว่าให้ซื้อหรือว่าเอาลงแจ็คหน่อยเด้อทุกคนทมมตัวนี้สอง 6, หกเนาะสองหกขีดตัวนี้จะเอาลสองส่งเกดขีดก็ได้เด้อแต่ว่ามันจะบาตายตัวได้บางเธอมันไหวตัวนี้มันลื่นกับมีเนาะไหวตัวนี้มันรุดกับมีใดทุกคนมันก็เลยตายตัวนี่เห็นบอกในปืนเม,มน,นูปะบอกคือกันนี่เวลาที่มาหอดวอนโคลวอนที่ใช้โคน้อยแล้วเท่ากับว่าเอาย้ายไม้บดทัดขึ้นวันนี้เราจะซส้ทางโคเนาะ วักนาท้องตัวนี้จะเป็นวักนาทองตัวนี้จะเป็นใบแต่นี้มันนี่จะเป็นใบเองามันใบเข้ามันนี่วักนาทองเขาจะใส่บรรทัดโค้งเห็นบอ un, ทุกคนนี่แต่ว่าการใส่ไม้บรรทัดโค้งเนาะหัวมันบรจําเป็นต้องเอาจําแบบนี้ทุกผืนเลยนี <nichts. sh arp ort> ่ถ้าว่าเอาจําแบบนี้ถือว่าพิษเนาะทุกคนนี่สังเกตบางตายไม้บรรทัดมันจะเว่ยไก่ขีดตัวนี้แล้วเนาะขีดตัวนี้แล้วเพราะน้นแล้วเอาตรงเซียนเบิ้งเฮ็ดแบบใดให้มันงามเฮ็ดแบบใดแบบ เหมันตุเคเนาะ่ให้มันขึ้นแล้วก็บ่าให้โหมันเด็กลงแบบสีเนาะเฮาเฮาคอยเวใส่แบบนี้เลยเด้อทุกคนเด้อนี่ถ้าว่ามันขึ้นหลายเฮาต้องขู่ตัวนี้ลงเนาะเพราะว่าเอาตัวนี้ขึ้นหลายจะเห็นในซินเตอร์ได้ได้แม่ละบ,บะเพราะว่าตัวนี้เป็นใบหน้าท้องถ้าว่าใบาตัวนั้นพับมากแล้ว่นเอาตัวนี้ขึ้นหลายก็เห็นในซินเตอร์ได้คือกันนี่นียครับก็ะขีดเลยแบบนีีเนาะแบบนส้สวยๆเลย นี ters, ่แ oh ล้วก็ตามปึ่มเนาะตามปึ่มที่แนะนําให้เนอะนี่ตามปึ่มที่เมนูแนะนําให้แล้วก็มีวิธีตัดหัววิธีเคาหัวมันอย่างเรียบร้อยเนาะสู้เคาหัวมนหนูคือบาบานบางงส์เลทุกคนเ้อหัวจะกรอจะงามเนาะตัวนี้เป็นออเดอร์ที่จะส่งในอื่นเลยด้ปึ่มแล้วก็ห้ามกวดเ็คเมื่อคืนตัวนี้จะเป็นวันใส่ข้อใหญ่เลยมาแล้วเนาะจะเป็นวันใส่ข้อใหญ่นี่้ามาเ็กเบิ่งงฐาว่ามันโอเคมันงามแล้วน้องเขาก็จะไปเคาหัวใดแปะหัวนี่ถ้าว่าเขาต่อกลางคือจุดทุกคนนี่ก็คือตัวนี้เป็น ว่านอันเกตใหญ่เนาะตัวนี้จะเป็นว่อนใส่ขอน้อยเชิงนี้นะเขาจะให้กระดูกมันยับขึ้นจากว่อนใส่ขอน้อยประมาณสามหรือสี่นิ้วเนาะประมาณนี้แล้วก็แปะหัวจากนี้ไปเลยกระไดตัวนี้นอนนี่จะเป็นว่อนใส่ขอใหญ่แบบสีเดอทุกคนเดอ้อแล้ววันนี้คางทางนี้เนาะจะเป็นว่อนใส่ขอซื้อแบบนี้นอะสำหรับมือขวาค่ะสำหรับหัวแข่งที่เขาจะใส่หัวซ้นเมหนูจะ เอาแบบกอแบบซีเนาะจะมีอยู่หัวสามเส้นกัสองเส้นเคองเนาะตัวนี้ไว้ใส่แอใหญ่เนาะแอลเศร้าเก้าสามขึ้นไปตัวนี้แอวเศร้าเก้าลงมาจะใส่หัวน้อยและการตัดจะต้องตามหัวแข็งเนาะถ้าว่าหัวแข็งสามเส้นเขาจะเอาอยูเก้าเส้นเนาะถ้าหัวบอพับหัวจักก๊กเสถ้าว่าเป็นหัวตัวนี้เนาะจะเอาอยูแปดเส้นเคิงเ้อทุกคนเด้อ